สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เฮียสุวิทย์พรชัยศรีรุนนะครับมาพบกับแฟนเพจใน เก้าเก้าเก้า รถบ้านสุวิทย์ถูกที่นี่นะครับกับโปรโมชั่นนะเทศกาลสงกรานต์ครับดาว
อย่าลืมมาเช้า เก้าบาทหนึ่งปีหนึ่งปี
ประกันภัยประกันเครื่องยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
หนึ่งปี สิบสองเดือน
จัดส่งฟรีภายที่เดือน
ทั่วประเทศไทย ตุลาคม
ตุลาคมภายที่เดือน
ตุลาคม
สนใจรีบโทรมาครับที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สี่สาม
สามสี่สี่สองนี
สี่สี่สอง เฮียสุวิทย์มีรถอยู่ห้าร้อยคันนะครับทุกคันเข้าโปรโมชั่นหมดจะเป็นเก๋งเล็กนะครับจะเป็นอันติส
่
ซี เอ็น จี วีออส ซิตี้ นะหรือจะเป็นอันติสโฉมใหม่ หรือจะเป็นซีวิก หรือจะเป็นยาริสเอที หรือจะเป็นซิตี้หรือจะเป็น เอฟ บี นะแฟนเพจที่รักครับวันนี้เฮียสุวิทย์นะครับ
มาไลฟ์สด
อยากให้แฟนเพจนะครับมีรถใช้ก่อนสงกรานต์นี้นะครับใช้เอกสารง่ายๆบัตรประชาชน statement ย้อนหลังหกเดือนแล้วก็ใบรับรองเงินเดือนครับเท่านั้นครับได้สิทธิ์นะฮะ ดาวเพียงเก้าบาทเท่านั้นครับฟรีทุกอย่างจัดโอนประกันภัยประกันเครื่องยนต์บัตรช่วยเหลือให้ศูนย์เปอร์เซ็นต์อีกสิบสองเดือนแล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศสนใจทิ้งเบอร์มาหรือโทรมาที่เบอร์แปด
เก้าบาท ทั่วประเทศ ศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดสี่สามสี่สี่สอง
แปดเจ็ดสี่สาม สี่สี่สอง รถเก๋งแนวซิตี้ บีโออาแมส วีออส วีออสหน้าโฉมใหม่แลนเซอร์ วีออส โอ้ยวีออสทำไมเยอะเงี้ยอันนี้โชว์รูมโตต้าป่ะเนี่ยนะ
ใช่
โอ้เยอะจังครับแล้วก็ เป็นแอคคอร์ดนะครับ ส่วนกระบะตอนเดียวตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับแถมตู้ทึบให้นะใหม่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วใครอยากได้ล้อแม็กกระทะล้อผ่าจัดมาครับ
จัดไปค่ะ
นะเฮียสุวิทย์ให้ดาวเพียง
เก้าบาท
ดาว
เก้าบาทเก้าบาท
ดาว ประกันภัย
หนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปีสิบสองเดือน
ประกันเครื่องยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ จัดส่งฟรีภายที่เดือน
ทั่วประเทศ ตุลาค
ภายที่เดือน
ม
ภายที่เดือน
ตุลาค
ภายที่เดือนโอ้โหคุณพี่
ม
ผ่อนตุลาคมไม่ว่าครับหลังคามูลค่าห้าหมื่นบาทให้ฟรีนะครับ นะพังพังพัง
นี่ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะคะ
นะ นะครับโอ้โหดูสิครับ นะรถ ฮีโน่
อันนี้รถ
ฮีโน่ปีสองพันสิบเก้า รถรถตู้คาโก้รวมหัวเก๋งตกคันประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาท เฮียสุวิทย์ให้ดาวเพียง
เก้าบาท
อย่างนี้เลือกดาวเก้าบาท
เก้าบาทได้เหรอเฮีย
แล้วลดไปอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เหลือเพียงหกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทประกันภัย
หนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปีสิบสองเดือนทั่วประเทศ
ประกันเครื่องยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์จัดส่งฟรีภายที่เดือน ตุลา
ตุลาคม
ภายที่เดือน
ตุลาคม
ตุลาคมโอ้โหนะมีสองคันเท่านั้นนะครับอยากได้ต้องรีบมานะครับ
คนเต็มดินนะคะ
ครับผม
ขอดูกระบะแบบกับสี่ประตูผ่อนเบาๆหน่อยครับได้เลยจัด
นะมาครับนะฮะนี่ครับแล้วก็พวกเฮ้ยกระบะมีไหมมีโปรไหม
มีสิจ๊ะเฮีย
น้องเนเน่กัมมาลา มีนะ
ไม่เอานามสกุลนี้
อ่า ออนิวนะครับ
X Series นะคะ
X Series
สวยๆเลย
นะครับรีโว
รีโวนะคะนี่
สีน้ำเงินแก้ว ใส่แบ่งใหม่ยางใหม่ รีโว เขาเรียกรุ่นนี้รุ่นอะไรนะ เอ็น ทีเอ็น
Entry อ่า
ทีนะใส่ล้อใหม่ยางใหม่
ค่ะ
โอ้รอ
หล่อสปอร์ตกทม
รอว่ะ แล้วเงินเงินเบากระเป๋าไหม
เบาสิจ๊ะ
เบาเท่าไหร่จ้า
เก้าบาทจ้ะ
ฮะ
เก้าบาท
มีประกันภัยไหม
หนึ่งปีค่ะหนึ่งปีหนึ่งปี
มีมีประกันยนต์บัตรช่วยเหลือ ให้ศูนย์เปอร์เซ็นต์เปล่า
สิบสองเดือนไปเลยจ้า
ไอ้ยาไอ้ศูนย์มันบ้าไปแล้วให้ศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบสองเดือน
ถูกต้องค่ะ
จะส่งฟรี
ทั่วประเทศค่ะ
ผ่อนที่เดือน ผ่อน
ตุลา
ผ่อนที่เดือน
ตุลา
ผ่อนที่เดือนโอ้โห
ตุลาค ม
แฟนเพจที่รักรีบมาครับใช้เอกสารบัตรประชาชนนะครับหนังสือรับรองเดือนแล้วก็ statement ย้อนหลังหกเดือนเท่านั้นครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วโปรโมชั่นอันนี้นะครับคนกรุงเทพปริมณฑลภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ ทุกทุกคนในประเทศไทยให้โปรนี้หมดเลย
ได้โปรวันนี้หมดเลย
ก่อนสงกรานต์นี้คนไทยต้องมีรถใช้นะครับอยากมีรถต้องมาที่เก้าเก้ารถบ้านสุวิทย์ถูกได้ดีโปรโมชั่นเดือนเมษาผ่อนที่ตุลาผ่อนที่ตุลาผ่อนที่ตุลา
ใช่ค่ะ ตุลา ตุลา
ขับฟรีหนึ่งร้อยแปดสิบวันค่างวดที่สุวิทย์จัดให้นะครับ
ใส่ให้เลย
ฮะรถตอนเดียวเห็นไหมฮะมีเป็นร้อยคันนะครับนะฮะนะส่องโซไปหน่อยครับนะฮะวันนี้จะรีบบอกเลยนะครับอยากได้รถกระบะตอนเดียวตู้ทึบนะฮะเมตรห้าสิบเมตรแปดสิบสองเมตรสองเมตรสิบ
นี่ เมตรสองเมตรสิบ
จัดให้นะครับ
จัดไปค่ะ
นะสี่ล้อใหญ่นะครับอย่างนี้ครับดาวเก้าบาทผ่อนดีเดือนตุลาใครที่ทำขนส่งนะ
ราคาเบา
ลงทุนล้านสองนี่เฮียขายเพียงหกแสนห้าหมื่นกว่าบาทลดไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ขับฟรีอีกเก้าสิบวันเอ้ยขับฟรีหนึ่งร้อยแปดสิบวันจะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับอ่ะมาดูรถแนวกระบะแคบหน่อย
เก้าสิบ ร้อยแปดสิบค่ะ ทั่วประเทศ
เชฟขยะได้มารีบมาใส่ล้อแล้วดาวเก้าบาทนะครับ
Black Edition นะคะ
โอ้โห Black Edition นานาวาร่า เอ็ม พี สามร้อยนะครับ All New ปียี่สิบเอ็ด นะครับ All New ปียี่สิบเอ็ดนะหรือจะเป็น Ford Ranger ใส่ล้อใหม่ยางใหม่ให้นะครับนะน้องเนเน่บอกแฟนเพจหน่อยเร็วว่ารีบมาออกรถใช้เงินดาวเท่าไหร่
ใช้เงินดาวแค่ เก้า บาทเองนะคะสำหรับ Ford Ranger คันนี้เฮียสวิตไลท์อยู่สาขาไหนคะไลท์อยู่สาขาศรีนครินทร์ค่ะลูกค้าเข้ามาได้เลยนะคะหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ สาม สี่ สี่ สอง นะจ๊ะวันนี้นะคะ โปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆนะคะรถทุกคันนะคะแล้วก็ดันทุกเคสเลยใครอยากได้ก็รีบเข้ามาเลยนะจ๊ะนี่คันนี้เป็น Ford Ranger ปียี่สิบเอ็ดมี Fortuner สีดำสี่คูณสี่ไหมมีค่ะแต่ขอเป็นสีออกน้ำตาลดำได้ไหมคะลูกค้ามีน้ำสีน้ำตาลดำนะลูกค้าสวยมากเลยค่ะพี่เป็นสี่คูณสี่นะคะเป็น Sigma โฟร์ปีสองพันสิบแปดนะใครอยากได้นะคะโทรเข้ามาเลยนะคะนี่ตัวนี้เรามีรถนะคะ Toyota Vigo สี่ประตูนะคะหรือว่าจะเป็น Isuzu D-Max ทั้งแคบแล้วก็สี่ประตูปียี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะคะใส่แม็กใหม่ยางใหม่ให้เรียบร้อยแล้วหรือจะเป็นตัวนี้นะคะ Isuzu D-Max ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะใส่แม็กใหม่ยางใหม่ให้เรียบร้อยจัดทรงโหลดเตี้ยนะคะลูกค้าดูก่อนโอ้โหรถสวยขนาดนี้นะคะพลาดได้ไงพลาดได้ไงนะคะราคาจับต้องได้นะคะ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นโอ้โห ใครอยากได้ต้องรีบเข้ามาเลย หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ สาม สี่ สี่ สอง จ้า Fortuner สีดำสี่คูณสี่มีไหมครับ
ฟอร์จูเนอร์สีดำสี่คูณสี่
เอ มีสีน้ำตาลได้ไหมสีน้ำตาลดำ
มีสีสีดำมีนะเป็นเป็นสีดำน้ำตาลไหมนะครับปี สองพันสิบแปด
ใช่ค่ะ
Sigma Four คันนั้นก็ลดจัดได้ล้านสองนะครับนี่ลดไปหนึ่งแสนเลยเหลือหนึ่งล้านหนึ่งเหลือหนึ่งล้านเก้าหมื่นนะ
โอ้ พอ
แล้วดาวเก้าบาทนะพี่
เก้าบาท
ผ่อนทีเดือนตุลาประกันภัยประกันเครื่องยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์จัดส่งฟรีทั่วประเทศรถทุกคันในร้านนี้นะครับ
หนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี ดีแม็กหน้าข้าวหลามตัดไหมคะ
มีครับเดี๋ยวพาไปดูครับนี่ครับมาดูครับอ่ะดูก่อนนะฮะอันนี้ไททันนะครับ
มีไททันใส่
นะ Blue Power All New นะปียี่สิบเอ็ดนะครับสี่ประตูปียี่สิบเอ็ด
โอ้โห
นะวีโก้แชมป์ นะครับ นี่ครับดาวเก้าบาทหมดนะคุณพี่นะใครอยากได้ต้องรีบมานะทิ้งเบอร์มาหรือโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ สาม สี่ สี่ สอง รีโวหน้าล็อกโคนะครับรีโวรีโวสีเทานะใส่ล้อ ที สามเจ็ด นี่ครับ ข้าวหลามตัดเห็นไหม
นี่
หล่อเลยนะครับใส่แม็ก อาร์ พี เอส วัน ดาวเก้าบาทครับนี่ครับแต่ ที สามเจ็ดก็ดาวเก้าบาทฝาโปร่งคาร์บอนนะครับแล้วดูบอร์ดนี่ครับโอ้โหนะนะสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะครับ นี่แหละครับเสน่ห์รถบ้านสวิตครับอยากได้รถแนวนี้มาเลยครับดาวเก้าบาทนะครับวีโก้แชมป์ใส่ล้อ ที ยี่สิบแปดไททันนะครับตอนเดียวนะเป็นก๊าซ ซี เอ็น จี นะนี่ผ่อนเดือนละประมาณ สี่พัน บาทที่จำได้นะครับ
สี่พันค่ะ
All New Blue Power Revo Rocco ตัวสูงนะใส่คิ้วแบบนะบ้างเล็กๆแต่แบบว่าดูแล้วแบบ
นี่
อวดทะดงนะสวดทรงนะครับ
โคตรเท่
มันหล่อมันเท่อะดาวเท่าไหร่นะจ๊ะ
เก้าบาทจ้ะ
ประกันภัยอ่ะประกันเครื่องยนต์ล่ะบัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์จัดส่งฟรีภายที่เดือน
หนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปีสี่สองเดือนทั่วประเทศ ตุลา
ภายที่เดือน
ตุลา
ภายที่เดือน
ตุลาค
ครับสนใจทิ้งเบอร์มาครับนะฮะรถ
ม
เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับโซลูน่าครับหรือจะวีโก้แชมป์แต่งอย่างนี้ล้อเวล นะครับหรือจะเป็นนิสสันมาร์ช
แจ๊ส
แจ๊ส All New สี่ประตูนะครับ นิสสันโนต เนี่ยแนวนี้รถเยอะมากครับดาวเก้าบาทหมดนะครับคุณพี่รถเยอะรถแยะราคาพิเศษโปรโมชั่นสุดเล้าเล้ายั่วยั่วนะฮะเราก็ทำได้จริงนะฮะส่งจริงนะฮะดาวเพียงเก้าบาทประกันภัยประกันเครื่องยนต์บาทช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์จัดส่งฟรีภายที่เดือน
เก้าบาท หนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปีสิบสองเดือนทั่วประเทศ ตุลาคม
ตุลาคมนะครับคุณพี่ครับใครที่อยากได้รถนะครับโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะครับนะคุณพี่ลองเช็คให้ทั่วประเทศครับไม่มีใครดีเท่ารถปานสุดแล้วครับ
ใช่ค่ะ นี
คุณพี่ช่อบนะฮะมาเลือกเอาไป แล้วเฮียสุวิทย์นะบริการเซ็นสัญญาถึงบ้านถึงบริษัทนะฮะแล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ
ใช่ค่ะเฮีย ทั่วประเทศค่ะ ฟรีค่ะ
ลูกค้าที่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับจะมีข้าราชการซื้อได้นะครับใครที่ติดแท็กซี่มาหาเฮียสุวิทย์เดี๋ยวเฮียสุวิทย์จัดให้นะครับ
ซื้อได้นะจ๊ะ จัดให้ค่ะ
นะใครที่เคยติดเครดิตบูโรแล้วเคลียร์แล้วไม่ถึงไม่ถึงหกเดือนมาหาเฮียสุวิทย์จัดให้ครับ
เคลียร์แล้ว นี่จัดให้เลย
นะรถตอนเดียวแถมตู้คาโก้ไปแสนกว่าบาทนะครับคันนี้รถอย่างนี้ครับคุณพี่ดาวเพียงเท่าไหร่นะ
เก้าบาท
ดาวประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์จัดส่งฟรีผ่อนที่เดือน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 โอ้โหครับนะอย่างเล่นเล่นกองยาวนะแข่งเรือนะโอ้โหนะครับ
เก้าบาท หนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปีสิบสองปีทั่วประเทศ ทั่วเลยทั่วเลย ต้องกีฬาสี
นะนี่นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้ไปไหนรีบมาทำสัญญานะครับรีบโทรเข้ามานะครับหรือ ฝากเบอร์ไว้เดี๋ยวเฮียสุวิทย์จัดพนักงานธนาคารไปเซ็นให้ถึงบ้านถึงบริษัทนะครับ
ใช่ค่ะ
ย้ำอีกทีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ฟรีค่ะ
นะฟรีทุกอย่างนะครับแล้วเฮียสุวิทย์จัดส่งฟรีทั่วประเทศและสิ่งสำคัญครับให้ขับฟรีหนึ่งร้อยแปดสิบวันโอ้โหนะฮะ
โอ้โห
สนใจนะทักแชทเข้ามาคุยหรือโทรมาที่เบอร์
ศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดสี่สามสี่สี่สองค่ะ
นะตู้คอมพิวเตอร์ตู้เวนจูรี่ตู้เทิร์ฟนะไฮเอ็ดดาวเก้าบาทให้ขับฟรีหนึ่งร้อยแปดสิบวันหมดเลยครับรีโวตัวสูงตัวเตี้ยมีไฟเบอร์หลังวีโก้แชมป์ บูพาวเวอร์รถตอนเดียวตอนครึ่งใส่หลังคาแถมนี่ไหมถามจริง น้องเนเน่
แคป แคปต้องแถมสิคะเฮียนี่คือข้อบังคับ
นะ แถมด้วยเหรอโอ้นี่ละคุณพี่
ข้อบังคับ บังคับเฮียแถมเลยนะคะ
ใช้เงินเพียงเก้าบาทโอ้โหนะครับเดี๋ยววันนี้น้องเนเน่ก็ส่งรถปล่อยรถที่ลูกค้าประจวบนะครับก็คือลูกค้าประจวบนะฮะซื้อรถกับทางเรามากมากเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะแล้วลูกค้าทางภาคอีสานนะครับนะทุกรุ่นทุกแบบนะครับนะอยากให้ปีใหม่ปีนี้ของคนไทยนะครับสงกรานต์ทุกคนกลับบ้านไปมีรถใช้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงใครที่ยังไม่มีรถใช้อยากจะมีรถ ศุกร์เสาร์ที่นี้รีบมาเซ็นสัญญาครับเฮียถ้าลูกค้าปกติอนุมัติภายวันเดียวนะครับตอนนี้วันเดียวถ้าลูกค้ามีบัตรประวัติเครดิตดีครึ่งชั่วโมงออกรถไปเลยครับนะฮะ
ใช่แล้ว โอ้โห
นะรีบมาออกรถก่อนที่รถมันจะติดก่อนที่รถสวยๆจะมีคนเอาไปนะครับ
ใช่ค่ะ
มาเลือกก่อนมีสิทธิ์ก่อนแล้วก็
มีสิทธิ์ก่อน
ของเฮียสุวิทย์นะครับ เขาเรียกว่าใครมาก่อนได้ก่อนนะครับสัญญาผ่านใครที่ผ่านก่อนคนแรกเอารถไปเลยนะครับนะฮะดาว
เก้าบาทหนึ่งปีหนึ่ง
ประกันภัยประกันยนต์บาทช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
สิบสอง
จัดส่งฟรีโอ้โหครับนะฮะดูดิฮะ รถสีเหลืองสีเรนโบว์นะครับสีเทาสีแดงสีขาวสีทอง สีเทานกพิราบเทาดำสีดำนะครับ ส่วนรถเก๋ง สี่ประตูนะครับอเมร่าใส่ล้อทีสามเจ็ดก้านยก มาด้า บี ที ห้าสิบ Pro สี่ประตูก็ดาวเก้าบาทนะครับ อีซูข้าวหลามตัดดาวเก้าบาทนะมีเยอะเลยนะอันนี้เป็นแนวรถสูงๆนะครับเนี่ยสามพันรวดเลยปึ๊บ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 นะ ชอบรถแนวนี้รีบมาครับ ไฮเลเซอร์ ฟอร์เรนเจอร์นะครับก็ตัวสูงก็ดาวเก้าบาทสี่ประตูวีนเทอร์โบนะพีรันเนอร์ก็ดาวเก้าบาทนะครับ Blue Power นะสีขาวมุกอย่างนี้ตัวท็อปสุด
นี่เก้าบาท
ดาวเก้าบาทอ้าววนวนรอบหน่อยหูรถคันนี้สวยนะครับ นี่แหละครับดูนะครับ
โอ้
เกียร์อะไรครับเกียร์ธรรมดานะครับโอ้โหนะครับแฟนเพจที่รักนี่แหละครับเสน่ห์รถบ้านสุวิทย์ครับ รีบมาครับอยากได้รถสวยๆแนวๆนี้ Ford Ranger ตัวสูงนะครับ แล้วหลังจากนี้ไปก็จะเป็นรถเก๋งนะครับอันติส วีออสโฉมใหม่ซิตี้อันติส รีโวสี่ประตูล็อกโค Blue Power นี่ฮะเอวิพาชมรถเลยนะครับเพราะรถเป็นเยอะรถเป็นแยะโปรโมชั่นมันดีนะครับอยากให้แฟนเพจที่อยากมีรถใช้ดีๆนี้รีบมาจับรีบมาจองนะครับนี่แหละครับเห็นไหมฮะ อุ้ยหน้าใหม่นี่เห็นไหม
นี่นะ
นะโอ้โหสวยนะครับปียี่สิบเอ็ดเลยครับดาวเก้าบาทคุณพี่ไปออกรถใหม่ป้ายแดงใช้เงินประมาณสองแสนนะครับแต่เฮียสุวิทย์แค่
ใช่ค่ะ เก้าบาท
เก้าบาทเท่านั้นครับแล้วสิ่งสำคัญเฮียสุวิทย์ให้แถมให้แถมประกันภัยประกันเครื่องยนต์บัตรช่วยเหลือ
หนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี
แล้วก็จัดส่งฟรี
ทั่วประเทศ
ผ่อนทีเดือนตุลาคม
ตุลาคม
เนี่ยแฟนเพจที่รักรถใหม่ป้ายแดงซื้อรถเดือนนี้นะครับก็ต้องผ่อนเดือนพฤษภา
ตัวเดียวกับโชว์รูเอ้ยตัวเดียวกับมอเตอร์โชว์
นะ อ่าใช่ครับนะฮะ
สวย
ก็คุณพี่ลองเอา เอาความความรู้สึกความคิดก็มาคิดดูว่ามันคุ้มไหมถ้าคุ้มก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเจ็ดสี่ สามสี่สอง
สี่สี่สอง
แล้วคุณพี่จะให้เราโทรกลับไปหาคุณพี่ก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะทิ้งเบอร์มาเลย
โปรโมชั่นนะโปรเมษาผ่อนทีตุลาคมนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะ Blue Power Blue Power รีโวส่วนรถเจ็ดที่นั่งนะจะเป็นนะฮะฟอร์จูเนอร์
ไปหารถกลับบ้านช่วงสงกรานต์แบบเจ็ดที่นั่งครอบครัวนะคะ
นะมาครับนะฮะ ฟอร์จูเนอร์นะเป็นเครื่อง สามพัน เครื่องเบนซิน เครื่อง สามพัน สามพัน ขับสี่นะครับหรือจะเป็นปาเจโร่นะปาเจโร่สปอร์ตขับเคลื่อนสี่ล้อหรือจะเป็น ปาเจโร่เกียร์ธรรมดาเบนซินแล้วก็มีแล้วก็ซิกมาโฟคันนี้รถมาอยู่ประมาณล้านห้าแสนอีซูขายเพียงหนึ่งล้าน หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
โอ้
ลดไปหนึ่งแสนบาท
โห
ฝากนะรถหนึ่งแสนบาทเหลือเพียงหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาท ดาว
เก้าบาทหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี
ประกันภัยประกันเครื่องยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์จะส่งฟรีภายที่เดือนภายที่เดือนภายที่เดือนโอ้โหนะครับจำสัญลักษณ์นี้ไว้ครับ
สองเดือนทั่วประเทศ ตุลาตุลาตุลา พักพอพี่พักพอบอกอยากดูสวิฟค่ะเฮียมีหรือเปล่า
สวิตมีครับแต่แต่ที่เดินผ่านยังไม่เห็นสักคันเลยนะ คุณพี่ทิ้งเบอร์มานะครับเดี๋ยว
สวิฟเราเหลือคัน เดียวนะคะ
แล้วสีแดงป่ะ
ใช่ค่ะสวยค่ะนะผ่อนเบาเจ็ดพันเอง
ครับ อ่าครับรีบโทรมาโทรหาน้องเน่เลยน้องเน่เบอร์อะไรแล้วอ่าบอกเบอร์อะไรน้องเน่เลย อ่านะน้องเน่
ศูนย์แปดแปดสองหกหกแปดศูนย์หกหนึ่งค่ะ
อีกครั้งครับเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดแปดสองหกหนึ่งแปดศูนย์หกหนึ่งค่ะ
โอเคครับนะฮะอ่านะครับสายล่างนี่ครับเก้าเก้ารถบ้านสุวิทย์ถูกได้ดีแล้วโปรดีๆแรงๆนะครับใช้เงินดาวเพียงเก้าบาทนะครับแล้วผ่อนดีเดือนตุลา นะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยจัดส่งฟรีทั่วประเทศ รถตอนเดียว ตอนครึ่ง เห็นไหมครับ นับไล่ปีสามร้อยโอ้หล่อเลยเห็นไหม นะครับ ฟอร์จูเนอร์ ฟอร์จูเนอร์ สีขาวคันนี้เป็นเครื่องอะไรจ้าคันนี้ เครื่องเบนซินโอ้โหนะครับเกียร์ออโต้คันนี้ นะครับ เนี่ยดาวเก้าบาทคุณพี่เอาไปใช้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เฮียสุวิทย์ให้ขับฟรีหนึ่งร้อยแปดสิบวันครับผ่อนที่เดือนตุลาคม
ใช่ค่ะ
ทิ้งเบอร์มาถ้าสนใจนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณธนาคารที่ดูแลเรานะครับมีอะไรบ้างครับ เอส ซี บี นะครับไทยพาณิชย์โอริโคธนาชาติหรือเปลี่ยนเป็น ที ที บี นะครับกรุงศรีออโต้เกียรตินาคิน ซี เอ็ม บี อีออนและทิสโก้นะครับนะต้องให้เรานะฮะเป็นบริษัท เกรด A นะครับเกรดพรีเมียมแล้วก็จัดส่งฟรีแล้วก็ สิ่งสำคัญครับเอารถเฮียสุวิทย์นะครับผ่อนเสร็จได้เล่มกรรมสิทธิ์แน่นอนแล้ววันนี้เรามีโปรดีๆอย่างนี้ฝากที่คนยังไม่มีรถนะฮะหรือว่ากำลังที่อยากจะมีรถใช้
ใช่ค่ะเฮีย
นะคิดถึงก็เก้าเก้ารถบ้านสุวิทย์ถูกดีเฮียสุวิทย์เปิดมาแล้วนะฮะ ยี่สิบหกปีนะย่างปีที่ยี่สิบหกนะครับสาขาศรีนครินทร์เนี่ยอยู่ตรงสี่แยกลาซานนะครับ นะฮะแล้วก็สาขาเทพรักษ์กมสิบหกอยู่บนตลาดนัดเรือบินสาขาเทพรักษ์ตัดใหม่อยู่ปากซอยหนึ่งศูนย์ห้านะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เฮียสุวิทย์ฝากแฟนเพจนะครับ ก็อยากให้สงกรานต์นี้คนไทยมีรถใช้ทุกคนนะครับนะฮะ แล้วก็มีโปรดีๆอย่างนี้แล้วก็ออกรถเดือนเมษาไปผ่อนในเดือน
ตุลา
ตุลาคมนะครับสนใจทิ้งเบอร์มาหรือโทรมาที่เบอร์
ศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดสี่สามสี่สี่สองค่ะ
นะฮะ แล้วก็เงื่อนไขนี้รับไปเต็มๆสำหรับคนไทย
รถสวยสวย
ทั่วประเทศทุกคนที่อยากมีรถใช้ดาวประกันภัยประกันยนต์มาช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์จัดส่งฟรีภายที่เดือน
เก้าบาทหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี สี่สองเดือน ทั่วประเทศ ตุลา
ภายที่เดือน
ตุลา
ภายที่เดือนภายที่เดือน
ตุลา ตุลา
โอ้โหต้องขอบคุณธนาคารเกียรตินาคินสาวน้อยของเรานะครับโอ้โหนะขยันนะนี่แหละครับเกียรตินาคินนะที่หนึ่งในใจเสมออ่า โอเคนะครับใครที่อยากมีรถนะครับมาที่เก้าเก้ารถบ้านสวิตช์ถูกได้ดีวันนี้เฮียสุวิทย์กับน้องเนเน่ไปก่อนนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ